เอาง่ายๆเข้าใจตรงกัน ให้ปลายเป็นอยู่ด้านหน้าเราเสมอนะครับ นะก่อนจะโตสายกะระยะ ให้ เราเริ่ม ตอนนี้เราเริ่มจุดสุดท้ายมันอยู่ที่ด้านขวาใช่ไหมครับใช่ไหม หรือถ้าใครเริ่มจากขวามันก็จะมาอยู่ด้านซ้าย ก็กะระยะเอามันจะต้องอยู่ตรงกันข้ามในเปาะต่อไปนะ ก็ใช้การพับ พับที่ก้นถุงเราจะสอดลงไปให้ถึงก้นถุงนะครับให้ถึงก้นถุงมันจะเรียงขึ้นมาเป็นชั้นๆก็คือ กะระยะเสร็จเรียบร้อย หักข้อมือขึ้นให้ปลายเป็นมาอยู่ด้านหน้าอยู่ด้านบนสุดเห็นไหมครับ นะ ให้ปลายเป็นอยู่ด้านบนสุดอย่างนี้ ที่เหลือเนี่ยคือปลายเป็นใช่ไหมครับ ปลายเปิดนั่นเอง ปลายปิดเนี่ยปลายตาจะอยู่ด้านหลัง เราจะหักทบขึ้นข้างบนอย่างนี้ทุกครั้ง นะดู เสร็จแล้วจับไว้ก่อนเทคนิคนะครับ ล็อกแล้วเปิด เปิดเสร็จแล้วยัดลงไป ใช้เทคนิคเอา ยัดลงไปให้สุดก้นถุงใช้มือ ข้างช่วย ตามความถนัด ยัดลงไป ยัดลงไปที่ก้นถุง เสร็จแล้วชักมือกลับตอนเนี้ย มันจะติดมือถ้าเรา ไม่ค่อยได้ทำเนี่ยมันจะยาก